สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิมุจิอีไตกันอีกแล้วนะคะ คือฉันนะคะก็จะมาเล่นเกมยันเดเระนะคะ คืออีฉันคิดนะคะว่าแบบ เบื่อหน่ายเข้าใจไหมต้องมาแบบหาเกมอื่นๆเล่นฉันไม่นานเราแบบแม่ครัวนิดนึงนะคะ น้องๆหนูๆนะคะอย่าไปทำตามนะคะตายห่าเลยนะบอกไว้ก่อนนะลูก ทำตามนะจ๊ะ นะคะทุกคนเราจะต้องห้ามให้ทุกคนเห็นเลยนะคะ แป๊บนึงคือเราก็ไปปรับ ยิงแบบฆ่าคนแล้วมีเลือดมาแล้วนะคะเราปรับมาแล้วเนาะ มา จะยิงให้หมดคันเลย แล้วอันนี้คือตัว R ก็จะลอยได้นะคะ ฉันจะ ลองขึ้นไป อ๋อนี่ไงเจอละ เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มายิง หันไปหาก่อนนะ จะยิงให้ไส้พังให้หมดเลย กดตัว X แล้วยิง อีพวกไม่สวยตายหาไปกันหมดเลยจ้า
ใน2 ปีความเป็น
โอ้ยดอกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกางเกงในโอ้พระเจ้ากางเกงใน ลายแบบลายสีน้ำเงินจุดสีขาว นี่ นี่พวกแกรู้ไหมพวกแกอีพวกไม่สวยโดนยิงตายไปเลย ขำจังเลยไปดีกว่าเฮ้ย อีนี่มันร้ายนะอีนี่ เอาไงดีคะทุกคน นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรอะขวานเหรอใช่ไหม รู้ว่าฉันเรียกไม่ถูกฉันก็เรียกมั่วไปกัน มาอีนี่อีเวนตายหาไปเลยอ้าว ตายไปเลยค่ะอีพวกไม่สวย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย โอ้พระเจ้า ไปไหน ตายหาไปเลยตายไปอีกคนเลยแกคิดว่าแกจะมาช่วยเพื่อนแกเหรอเพื่อนแกน่ะมันตายไปแล้วเอ้ยอีฟันอีนี่ ไปดีกว่าค่ะทุกคน ต้องรีบหนี มันไม่รอดห้ามให้คุณครูเห็นห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาดเลยนะคะงั้นนางจะฆ่าเราคือแบบโอ้ ปฏิบัติล่าการถ้าแกรู้แล้วนะผู้ชายหล่อจังเลย จะสงสัยเหรอโอ้ my god มานี่เลยฉันจะพาแกตกลงมานะคะ บอกเลยว่าเลิศ จะทำอะไรผมเนาะปล่อยกูนะปล่อยกู โอ้พระเจ้าปล่อยกูนะ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้กูไม่ปล่อยหรอกจ้าปล่อยไปเลยว้าแต่ ว้าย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 โอ้พระเจ้าผู้ชายตายห่าแล้วโอ้ my god โอ้โห โหกล้ามใหญ่มากเตะแม่ง ขำมาแก ไปดีกว่าสาวหมวยอนิเมะ ฉันอยากขี่มอเตอร์ไซค์จังเลยอุ้ย พวกแกขอขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยนะ จะขโมยมอเตอร์ไซค์แกไปเที่ยว บ๊ายบาย งาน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  งาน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 เหยียบแม่งปังปังปัง อุ๊ย อุ๊ย อิชนีนี่นะเฮ้ยอิชนีกูไปเอาอุปกรณ์ข้ามก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย แป๊บนึงนะอิชนี นี่เหรอ มันคือกรงเล็บใช่ไหมฉันเรียกไม่ถูกอะแต่ว่าเคยเห็นแบบมันเป็นหนัง ใช่ไหมโอ้ใช่ หมานี่เลยอีแก พังแม่งหมดเลยอ้าวใครปากระจกร้านกูมึงมานี่เลยอี อ่ะ อีนะ ไปก่อนนะมึง เอาอีกแล้วอ้าวอิชนี ชนีสองตัวใครนี่ก่อนเลยเอีย โอ้ my god มึงฆ่าเพื่อนไปฟ้องตำรวจรีบหนีแล้ว my god มึงจะหนีกูไปไหนเอ๊ะ มันหายไปไหนของมันวะ มันหายว้ายโอ้ my god ตายไปเลยโอ้ยเลือดแบบเลือดเต็มหน้าเลยค่ะทุกคน เลือดแบบเต็มหน้าเลยเตะศพซ้ำ ใส่กางเกงในเลยขอดูหน่อยอุ้ยลายเดียวกันเลย รถ
ขอเล่น
แป๊บนึง โอ้ my god ไหนไงพวกแกก็ตายอุ๊ย ได้เวลาขี่รถชน ฉันจะเอารถเครื่องรถแมงตะไซ
มันจะใช่
ไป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  แมงตะไซขี่ชนมันเลยตอนนี้ฉัน ขี่ชนให้หมดเลยอีแกอีแกมันทำไมชี้แม่งล่ะ อ้าว โกรธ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 อีฉันโกรธอีฉันโกรธจะยิงจะยิงกูจะยิง มาเลยยิงให้เปรี้ยงป้างเลย
ขอลองหน่อยค่ะ
สมหน้าถีบ อุ๊ยอุ๊ย
ขอหน่อยได้
ว้าย ถีบหน้ากู ว้ายว้ายมันจะจับฉันสมัยแก โอ้ไม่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 ฉันต้องหนีฉันต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วค่ะทุกคน โอ้พระเจ้า อย่ามาเลย มาไหมมีอะไรนี่
เราเล่นเกมฟรีไฟ
อ่าน โอเคทุกคนเราจบไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องขี้โมจิอีกกันด้วยนะคะ
ทำให้กูจะทำ
แบบนี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคน
กูจะทำ